ตีลังกาขึ้นเวทีให้ดูหน่อยอ่ะแซวแซวนะครับแซว ทีมงานครับทีมงาน
แม่จ๋า ถ้วยหนึ่ง99 บาท น้ำพริกปลาร้าสับราคาสูงหน่อยเพราะปลากระดีล้วนนะคะ 250 ถ้ากินไม่หมดแช่ตู้เย็นนะ
พี่คนสวยครับเข้ามารับเลย 9 รางวัลครับสามารถตรวจชีพจรตรวจแมสนะครับ
อยู่ได้หลายเดือนนะคะ น้ำปลาร้าแบบยำแบบตำมีแบบตำ 55 บาทแบบยำ55
ตรวจว่า อวัยวะภายในเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
บาท
90 เท่านั้นนะครับ90 เท่านั้น
ซื้ออะไร
ครับผมเข้าไปรับได้เลย
ตัวนี้เซรั่มยกกระชับหน้า 150 บาทเท่านั้นนะคะทาแล้วหน้าเด็กนะ
ไปตรวจได้เลยนะครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่ยังอยู่นะครับ ไหนเอ่ยด้านไหน ว้าว
ขออนุญาตให้กับแฟนๆที่ซื้อสินค้าได้มีสิทธิ์ถ่ายรูปก่อนเลยนะ ขออนุญาตนะ
ยังไม่รีบกลับ เชิญเลย
เดี๋ยวใครที่ซื้อสินค้าแล้วเดี๋ยวมาทางนี้นะคะ
แล้วนะคะคุณหมอตรวจดีมากแล้วก็จะบอกในเรื่องของสุขภาพนะคะ
ไม่ว่ากันเนาะไม่ว่ากันนะ ขออนุญาตให้สิทธิ์นี้ก่อนนะคะ
สามารถมาใช้บริการได้นะคะซึ่งจริงๆเนี่ยพกคาเฟ่ด้วยนะคะแล้วก็มีทั้ง ในเรื่องของสมุนไพรนะคะยาดมนะคะยาครีม
ครับ
ต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะเข้าไปรักษาก็สามารถไปได้ที่ปรัชญาเวลเนสคลินิกนั่นเองค่ะ
ครับผมนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับยังมีอีกหลากหลายนะครับผู้ประกอบการที่มาร่วมนะครับลงงานของเราในวันนี้กับงาน Best and Green of Non 2025 นั่นเองครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนะครับยาหม่องยาหอมยาดมนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับสำหรับเครื่องนุ่งห่มก็ดีอาหารก็ดีนะครับก็สามารถที่จะเดินนะครับช้อปปิ้งก่อนแยกย้ายกลับได้นั่นเองครับ
แล้วก็ช่วงนี้นะคะฝากไว้นะคะยังมีกิจกรรมแบบนี้ยาวๆจนถึงวันที่ 30นะคะก็คือวันศุกร์นี้นั่นเองค่ะอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะที่อยู่ในโซนของทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนนท์นะคะมานะคะหรือว่าทุกท่านนะคะที่อยู่ในสำนักงาน
ครับ